Club Friday Show.
ถ้าพอไปห่วงกันเยอะๆค่ะตรงกวางเองรู้สึกยังไงบ้างเพราะกวางเองก็เคยเป็นคนขี้ห่วงขี้หึงมาก่อน
ครับคือเข้าใจเขานะครับว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหัวเขาบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าเรื่องเรื่องหลักเลยที่ทำให้เราทะเลาะกันซะส่วนใหญ่นะครับประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่ทะเลาะเนี่ยคือเรื่องหึงหวง
อืม
เราเราก็เลยแต่ก็ด้วยที่ความเราเคยเป็นมาก่อนเราเลยเข้าใจมันเลยยังแบบมีมีวิธีคุยวิธีแก้กันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็คือก็ต้องพยายามคอยเตือนคอยดุเขาอะว่าว่าให้
อืม
ให้กลับเข้ารูปเข้ารอยคือความรักมันไม่ใช่ความ การห่วงกับการรักกันมันคนละเรื่องนะครับ
อืม
คือเหมือนเขาเอามาปนกันหมดว่า
ค่ะ
ว่าการที่รักกันฉันต้องห่วงเธอที่สุดเธอคือต้องโดน อยู่ในของฉันคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย
หลงตัวเองหรือเปล่าไม่ได้คิดอย่างนั้นสักหน่อย
จ้ะ นะ ก็ก็ค่อยๆค่อยๆสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมค่อยๆเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็นบอกว่าขนาดกวางเข้าป่า หวานยังคิดเลยว่าไปหาใครในป่า
ใช่ใช่ครับผมคือช่วงแรกๆใช่
ก็ ก็ในป่ามีชะนีไง
คืออันเนี้ยคือช่วงแรกๆเนี่ยคือกิจกรรมการขับวิบากหรือการเดินป่าอะไรพวกนี้มันเหมือนกันครับคือมันไม่มีสัญญาณในนั้นแล้วปรากฏว่ามีช่วงแรกๆครับที่ไปกวางก็จะไปกับแก๊งเพื่อนประมาณห้า ห้าหกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงนั้นเพื่อนกวางใช้โทรศัพท์ค่ายใหญ่อยู่ค่ายหนึ่งซึ่งมันมีสัญญาณ
มีสัญญาณ
อ
ใช่ครับแล้วขืองกวางเนี่ยใช้อีกค่ายหนึ่งซึ่งมันไม่มีสัญญาณ
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วเหมือนช่วงที่เราพักเบรกกันไปจอดอยู่ริมน้ำตกอะไรเงี้ยแบบไม่ไหวแล้วนอนพัก เพื่อนถ่ายรูปลงโซเชียลได้พอกลับมาถึงที่ base camp ปุ๊บหวานไลน์มาเลย ทำไมเธอหายไปไหนมา เพื่อนเธอแบบลงได้ลงรูปโซเชียลได้ทำไมเธอติดต่อฉันไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เดือดร้อนกันไปหลายแบบทะเลาะกันยกใหญ่อีกอะไรเงี้ยจนจนเราก็ต้อง กลับมาอธิบายให้เขา หลายๆขั้นตอนหน่อยอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็เริ่มเข้าใจคือหวานยังดีอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
ที่คือพอเขาอารมณ์เย็นลงเขายอมฟังนะครับ หรือตอนที่เขากำลังร้อนอยู่เนี่ยที่เราพูดกันใส่ใส่กันเนี่ยเขาเก็บไปแล้วไปคิดอีกทีหนึ่งแล้วถึงจะมาเข้าใจทีหลังก็ยังดีที่เขายังเก็บไปฟังอะไรเงี้ยครับผมก็ก็จะเป็นอย่างนั้น
เอาเข้าใจช้าเหรอ
เราอันนี้ความเข้าใจว่าตอนคนเราทะเลาะกันตอนเราเดือดเดือดกันเนี่ยมัน มันฟังกันไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
ครับก็ให้เขากลับมีเวลากลับไปคิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ประโยคนี้น่ากลัวเห็นไหมบอกแล้วจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
จริงค่ะ
พอเราเห็นมโนปั๊บเราจะคิดออกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ยังไม่ทันรู้นะแต่ไม่ได้ต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้และ
ใช่
ใช่ค่ะ
เช่นนั้นแน่ๆ
แล้วหวานมโนเก่งเก่งเรื่องหึงหวงเนี่ยสุดๆครับ
โอ้ยไม่
ก่อนกับหลังแต่งงานอันไหนหนักกว่ากัน
กราฟเป็นอย่างนี้ตอนนี้ช่วงนี้กราฟกำลังลงแล้วครับผมกำลังดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมจะมีช่วงหนึ่งที่กราฟขึ้นไปพีคมากๆคือ
อ๋อเหรออ่าอ่าช่วงนี้ดีช่วงนี้ดี
คือสามารถหยิบจับทุกอย่างมาหึงหวงได้หมดคือช่วงนั้นคือช่วงพีคสุดๆจริง
ว้าไม่จริง ไม่จริง
จริง
เช่นเช่นเช่นอะไรคะกวาง
ฉันไม่ใช่คนบ้านะ
ไอ้ที่บอกหยิบจับอะไรก็หวงห่วงหมดเนี่ย
อ่า สมมุติอ่าไม่ใช่สมมุติเรื่องจริงที่ผ่านมาเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ไหนเรื่องไหนบอกก่อนกระซิบก่อน
กวางไปแข่งรถจังหวัดภูเก็ตใช่ไหมครับผมก็เป็นจังหวัดริมทะเลใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปเจอรูป แฟนเก่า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 อะไรเงี้ย ถ่ายรูปกับทะเล จับมาแมทกันว่าอยู่ทะเลด้วยกันแน่เลยอะไรเงี้ยคือเธอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกมันเป็นทะเลคือแบบมันอาจจะซ้ำกันที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
จำไม่เห็นได้เลย
เอออะไรอย่างเงี้ยครับก็ อันเนี้ยคือเรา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 เลยเข้าใจเพราะเราผ่านไอ้จุดหึงหวงบ้าๆบอๆเบอร์นั้นมาแล้วอะไรเงี้ยคือแบบเราเราเข้าใจเลยว่าเขาคิดยังไง
นี่ด่านะ
บ้าๆบอๆนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> ไม่แล้วคือเวลาเขาถึงคือเขาโกรธแบบเป็นฟืนเป็นไฟเสียงดังเลยเหรอ
โอ้โหเหมือนแบบว่ากวางนอกใจไปแล้วอะไรเงี้ย
แล้วแล้วไม่ไม่ถามหาความจริงก่อนเหรอ
ไม่ คือหวานนะเป็นคนเวลาเวลาขึ้นต้องไปให้สุดค่ะ
ขึ้นต้องสุดด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วลงยากไหมล่ะ
ไม่ยากค่ะ
ลงไม่ยากครับ
โอเค ซึ่งจริงๆต้องระวังนะคือพี่อ้อยเชื่ออย่างหนึ่งเสมอว่าเฮ้ยคนระรานน่ะจะทรมานถ้าเราไม่ร้อนรน แต่ถ้าน้องร้อนรนปั๊บ
อืม
เขาจะยิ่งสนุกและเขา
เขาสนุกค่ะ
ใช่ครับ
และเขารู้สึกเลยว่าโอ้บ้านนี้แย่ง่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยเราต้องแบบว่าต้องรับมืออีกแบบค่ะ
จริงๆทั้งหมดนะตอนนั้นอย่างหนึ่งหลายๆเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเร็วเนี่ยอ่ะพูดกันตรงๆก็คือ
มันเร็วครับใช่ครับ
หลังจากคบกันสามเดือนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บทุกอย่างอ่ะมันอ่ะถ้าพูดกันตรงๆคือฝุ่นตลบ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะพี่อั๋น
คนที่ติดตามข่าวยังงงเลยตอนนั้นคือฮะตกลงมันอะอะไรนะตอนนั้นคือมัน และแม้แต่เพื่อนสนิท หรือพี่สนิทของน้องหวานเอง
<laughs> ค่ะ
ก็น่าจะงงเหมือนกัน อ่ะลองไปฟังความรู้สึกนะจ๊ะของอ่า สาวๆซาซ่าสักนิดนึงว่าเขารู้สึกยังไงกับข่าวนี้
รู้สึกยังไงที่วันนี้หวานกำลังจะแต่งงานนะคะ <laughs> พูดวันนี้ก็ยังไม่ชินค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าหวานนี่เป็นน้องเล็กสำหรับเราเสมอ ดีใจค่ะดีใจดีใจที่วันนี้หวานจะมีข่าวดี แล้วก็เจอคนที่หวานเขาอยากจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตนะคะ พิมก็ แสดงความยินดีด้วยอย่างอย่างอย่างสุดหัวใจ อยากให้น้องมีความสุขจริงๆ รวมถึงพี่กวาง พิมก็รู้ว่าจริงๆแล้วพี่กวางก็เป็นสายร็อกนะ ตอนแรกก็ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมารักกันได้ยังไง แต่ว่าพอเราเห็นว่าน้องเราเนี่ยมีความสุข แล้วก็ ชื่นชม บวกกับ look up พี่กวางขนาดนี้พิมก็รู้สึกว่าอ่ะคงเป็นคู่ชีวิตที่เขาเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพิมเนี่ยจะอยู่ในจุดที่เป็นพี่ใหญ่ที่แบบ หวานจะพูดเสมอว่าพี่พิมพ์ดุหวานพี่พิมพ์แบบเหมือนแบบไม่เห็นหวานโตสักที แต่วันนี้พิมรู้แล้วว่าพิมสามารถปล่อยมือหวานได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างสบายใจ เพราะว่ามีพี่กวางคอยดูแลแทนพี่พิมพ์ ก็ฝากพี่กวางดูแลพี่หวานด้วยนะคะ
ก็ตอนที่ได้ยินว่าหวานจะแต่งงานนะคะ แก้วก็ดีใจมากเลยค่ะอืมก็ไม่น่าเชื่อนะคะ
ดีใจมาก
<laughs> เพราะว่าแบบคือทุกคนคงไม่คิดอะนะว่าหวานจะเป็นคนแรกใช่ป่ะเพราะหวานเด็กสุด แต่ก็ดีใจนะคะที่หวานเป็นคนแรกแล้วก็ ได้จะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีนะก็อย่างที่พี่พิมพ์บอกอะเนาะก็แบบว่าล้างคำสาปของวงแล้วใช่ไหมยังไงฝากพี่กวางดูแลหวานด้วยแล้วก็หวานเนี่ยเห็นว่าเดี๋ยวนี้เป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วนะเมื่อก่อนนี้ไม่เคยทำกับห้องกับข้าวอะไรเลยก็ happy นะคะที่เห็นหวานโตมาได้ขนาดนี้แล้วก็ดูแลกันดีๆนะคะ
นี่ เห็นไหม ความรักก็สามารถเปลี่ยนเราได้เหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่าหวานจะเป็นคนแรก
<laughs> เป็นไงคะแต่ก่อนไม่เคยทำกับข้าวเลย
อ๋อไม่เคยอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คิดถึงแก้ว
อืมอยู่ไกลแต่อยู่ที่อเมริกา ค่ะ ไม่เคยทำกับข้าวเลย
ไม่เคยเลยค่ะ คืออุปกรณ์ครัวหรืออะไรเงี้ยค่ะหวานไม่เคยรู้จัก คือหวานทำรายการเอ่อที่ต้องทำกับข้าว
ค่ะ
รายการอาหาร แต่หวานเป็นคนที่แบบ กินเค็ม เพราะฉะนั้นทุกอย่างของหวานตั้งแต่ไข่ยันข้าวยันผักทุกอย่างเค็มหมด
เอาไม่ได้ดองนะคะลูก
หวาน หวานทำไม่เป็นนะหวานแบบไม่เข้าใจคือหวานเข้าใจ
ค่ะ
concept มันแต่หวานรู้สึกว่าต้องเค็มเข้าว่าถึงจะอร่อย
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบเขาไม่กินเค็มเลย
อืม
เราก็ต้องพยายามทำอาหารให้มันได้หลากหลายอย่าง แล้วก็เรียนรู้ในความเป็นเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่ไม่เคยทำก็ก็ได้ทำนะวันนี้
ค่ะจริงๆแล้วในเลิกเลิกการแต่งงาน
ค่ะ
เลิกแรกนี่คือประมาณเดือนไหนคะ
สองพฤษภาที่ผ่านมาค่ะ
ที่ผ่านมา ค่ะ
เจอโควิดพอดี
โควิดลงเต็มๆเลยครับผม
แปลว่าเราเตรียมทุกอย่าง
ทัวร์ลงมา
ทุกอย่างแล้วครับ
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วค่ะ
เตรียมทุกอย่างหมดเรียบร้อยหมดแล้ว
พิมพ์การ์ดยัง
พิมพ์แล้วครับ
แล้วมันก็เขียนสองพฤษภา
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แจกยัง
เตรียมมาแจกคือเซตของเซตบางเซตแจกไปแล้ว
มีแจกไปหน่อยนึงแล้วด้วยครับใช่
ใช่ค่ะ ของพี่ๆเนี่ยคือหวานจ้างเขาเขียนเป็นตัวสวยงาม ก็คือแบบตั้งใจจะมาติดโควิดก่อนตอนแรกก็เอ๊ะเราจะไปแจก เลยไหม หรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะเผื่อเราเลื่อนเดี๋ยวพี่ๆจะงงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนหลังก็เลยพอตัดสินใจเลื่อนก็เลยเดี๋ยวไปพิมพ์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวคงได้มาเรียนเชิญอีกรอบ
ได้ยินว่าถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว
ไหลค่ะพี่ฉอด เพราะว่ามันเหมือนเราตื่นเต้นมากแบบอุ้ยอีกเดือนกว่าจะแต่งงานแล้วก็เป็นปกติของของผู้หญิงทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ดีก็วันที่ไปทำพิธีที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ ก็ประกาศว่าคืนนั้นก็ตัดสินใจว่าวันนี้ต้องเจอสื่อแน่นอนเราเราจะ ไปต่อหรือว่าเราจะเบรกก่อน
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าจะเบรกก็ร้องไห้ ไม่เคยฟังอะไรแบบนี้เลยขนลุก
แต่แต่
ซ้อมก่อนซ้อมงานแต่งงานโดนอยู่แล้ว
เลยอะ
แต่ก็ร้องทำไม
ไม่ได้ร้องขนลุก
รัก